นิวซีแลนด์ค่าครองชีพแพงเนี่ยแล้วมันจะอยู่ได้ หรอ แบบเงินที่หาได้ทำงานได้อะมันจะทำให้เราแบบใช้ชีวิตอยู่ที่นิวซีแลนด์ได้รอดจริงๆหรออะไรเงี้ยอันนี้เป็นคำถามที่จูนแบบเจอบ่อยแล้วยิ่งช่วงนี้นะแบบมีลูกค้าค่ะมาให้จูนน่ะแบบประกาศหาคนทำงานแล้วก็แบบทำเอกสารเออแล้วก็ประสานงานเรื่องวีซ่าเนาะกับ Immigration Advisor อะไรเงี้ยจูนก็ต้องสัมภาษณ์คนทำงานด้วยแบบหลายคนแล้วจูนก็จะเจอคำถามเนี่ยเยอะมากเลยก็เข้าใจอะค่ะว่าเออบางคนไม่เคยมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งข่าวมันก็ออกประโคมว่าประเทศนิวซีแลนด์มันเป็นประเทศที่แบบค่าครองชีพสูงค่าบ้านก็แพงอาหารก็แพงทุกอย่างก็แพงอะไรเงี้ยแล้วมาทำงานอยู่เมืองนอกมันจะคุ้มจริงไหมอันนี้มันเป็นคำถามที่ เป็นคำตอบสำหรับแบบเฉพาะบุคคลเลยเนาะเพราะว่าพื้นฐานแต่ละคนมันไม่เหมือนกันถ้าเกิดคุณมีแบบรายได้ที่สูงแล้วก็รายได้ที่แบบดีที่ไทยอยู่แล้วบอกว่าคุณรับเงินเดือนแบบเดือนละแสนสองอะไรอย่างเงี้ยคุณรับเงินเดือนเดือนละแสนห้าอยู่ที่ไทยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องถามว่าคุณมาทำอะไรที่ประเทศนิวซีแลนด์ถ้าคุณมาทำงานแบบ เอ่องานนวดงาน เอ่อเชฟงานในครัวงานล้างจานเหมือนที่แบบว่าหลายๆคนมาทำกันนะเนาะแน่นอนเงินเดือนอาจจะสู้ที่ไทยไม่ได้แต่ถ้าสมมุติว่าคุณมาทำงาน skill เดียวกันกับตอนที่คุณอยู่ที่ไทยอย่างเช่นตอนอยู่ไทยคุณเป็น ไอ ที มาอยู่นิวซีแลนด์คุณก็ทำ ไอ ที โอเคแน่นอนเงินมันก็ย่อมมากกว่าตอนอยู่ที่ไทยค่ะทีเนี้ยไม่ว่าคุณจะอยู่ ที่นิวซีแลนด์ด้วยตำแหน่งงานหน้าที่อะไรก็ตามอะค่ะถ้าเกิดเรารู้จักแบบวางแผนใช้เงินจริงๆอะนะต่อให้ค่าบ้านแพงแค่ไหนก็ตามแล้วก็ค่าอาหารแพงแค่ไหนก็ตามอะมันอยู่ได้แล้วก็มีเงินเหลืออย่างเช่นเดี๋ยวจูนแบบเออจะยกตัวอย่างนะคะอย่างแบบงานร้านอาหารละกันเนาะงานร้านอาหารเนี่ยคือเขาก็จะจ่ายอยู่อะเนาะถ้าเกิดเป็นตอนเนี้ยค่าแรงขั้นต่ำมันอยู่ที่ชั่วโมงละ ยี่สิบสองจุดเจ็ด แล้วก็เดี๋ยวปีนี้มันก็จะขึ้นอีกหน่อยนึงแล้วก็คนที่แบบขอวีซ่าเข้ามาเนี่ยมันก็อยู่ประมาณชั่วโมงละยี่สิบเก้าทีนี้ถ้าเกิดสมมติคุณทำงานตีไปประมาณสามสิบชั่วโมงแล้วกัน คุณก็รับแล้วว่าอย่างน้อยประมาณแบบ วีคละประมาณแบบน่าจะแปดเก้าร้อยมั้งประมาณเนี้ยจูนก็ไม่ได้คำนวณนะผิดยังไงก็ขออภัยทีเนี้ยเงินที่เราได้รับตรงเนี้ยค่ะพอเราไปจ่ายค่าบ้านมันก็อยู่ที่ว่าเราเลือกจะอยู่บ้านหลังใหญ่แค่ไหนเราสามารถไปแชร์อยู่กับคนอื่นได้ไหมหรือว่าไม่ได้ฉันจะต้องอยู่คนเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ยฉันไม่สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ใช้ห้องน้ำร่วมกับคนอื่นไม่ได้อะไรเงี้ยเอาแน่นอนถ้าเป็นงั้นคุณก็ต้องรับค่าครองชีพที่สูงกว่าคนอื่นเพราะว่าคุณเลือกที่จะอยู่คนเดียวอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่คอนโดคุณไม่แชร์คนอื่นอ่ะแล้วถามว่าเงินมันจะเหลือสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่สำหรับบางคนที่เขามีการวางแผนดีๆแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยเขาสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้นะเพื่อที่เขาจะได้แบบลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าบ้านลงมันก็ทำให้เขามีเงินเหลือมากขึ้นทีนี้คนที่มาทำงานร้านอาหารนะคะบางทีเขามีเหลือเก็บแบบสัปดาห์นึงต่ำๆแบบ ห้าถึงเจ็ดร้อยเหรียญเลยนะทีนี้ห้าถึงเจ็ดร้อยเหรียญเนี่ยตีเป็นเงินไทยตอนนี้มันเรทประมาณยี่สิบสองมันก็ มันก็เหลือเยอะอยู่อะทีนี้มันก็ต้องย้อนกลับไปว่าตอนอยู่ที่ไทยอะคุณมีเงินเดือนเท่าไหร่บางคนอยู่ที่ไทยอะเงินเดือนสองหมื่นเงินเดือนสองหมื่นแต่อยู่ที่นี่เนี่ยแบบว่าหักนู่นนี่นั่นแล้วเหลือประมาณแบบวีคละหมื่นห้าอะไรเงี้ยหรือเหลือแบบวีคละหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบต่อเดือนมันก็เหลือต่ำๆสามหมื่นสี่หมื่นมันก็มันก็มีความเป็นไปได้อันนี้คือแบบหักทุกอย่างหมดแล้วนะค่ากินค่าอยู่ค่าเดินทางอะไรเงี้ยหรือบางคนฟุ่มเฟือยหน่อยบุหรี่ยังสูบอยู่เหล้ายังกินเอ่อการพนันก็เล่นอ่ะแน่นอนเงินก็ไม่เหลือทีเนี้ย อย่างที่บอกอะค่ะว่าคำถามอันนี้มันเป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยเพราะมันเป็นคำถามที่แบบอยู่ที่ส่วนบุคคลจริงๆ ถ้าเกิดสมมติคุณเป็นคนวางแผนการเงินดี มีวินัยดี คุณมาทำงานประเทศไหนไม่ต้องนิวซีแลนด์หรอกคุณก็จะมีเงินเหลือเก็บดีอยู่เหมือนกันนะคะทีเนี้ยก็เลยอยากจะมาเมาท์มอยเรื่องนี้ให้ได้แบบว่าเห็นภาพกันว่าเออมาทำงานต่างประเทศเนาะมันมีเงินเก็บจริงๆไหมจูนมองว่าการมาทำงานที่ไหนก็ตามเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดเรามองไปมองว่าค่าครองชีพสูงอะไรยังไงประเทศนี้จ้างเท่าไหร่ประเทศนั้นจ้างเท่าไหร่จริงๆแล้ว keyword ที่อยากจะให้มองก็คือคุณน่ะเหลือเท่าไหร่มากกว่าแล้วคุณมีวินัยแล้วคุณสามารถวางแผนเรื่องการเงินยังไงมากกว่าค่ะตรงนี้ไม่ว่าคุณจะไปทำงานประเทศไหนนะคุณก็มีเหลือเก็บเยอะๆค่ะ